สวัสดีค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง Bella Cake Channel กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะ จะพาไปที่ลับที่หนึ่งในเกม Roblox นะคะ พอเข้าเกม Roblox มานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนให้ทุกคนนะคะเข้าไปในเกม Kawaii Daycare นะคะ พอเข้ามาในเกม Kawaii Daycare นะคะ ก็เราจะไปเลือกตัวก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นเด็กเนาะ เดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้ดูเลยนะคะ ก็ชุดโปรดของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปใน Baby Size นะคะ แล้วก็เลือกทรงผมค่ะ พอเราเลือกทรงผมนะคะ ไปติดโบกันค่ะ ไปที่ Accessory ค่ะ เลือกไปที่น้องหมีนะคะ เลือกสีผมก็ดีค่ะ มันเป็นสีผิวด้วยนะคะ เราจะไปเปลี่ยนสีผิวกัน พอเราเลือกสีผิวนะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะ พอเข้ามานะคะ ให้เราเข้าไปในนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่สวนค่ะ เราจะย้ำนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูที่ลับในเกม Roblox ในแมป Kawaii Daycare นะคะ ก็อุ้ย อุ้ย ติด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 เอ้ยติด โอเคค่ะ เราต้องรีเซ็ตตัวนะคะ เราจะไปแต่งตัวใหม่แต่ว่าเป็นแบบเดิมนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เราได้รีเซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ ก็ขอเวลาสักแป๊บเดียวนะคะ โอเคค่ะ เราแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านเลี้ยงเด็กช่างเถอะ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาในเกมนี้นะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะให้ปีนบันไดนี้ขึ้นไปแล้วมันจะวาไปตรงนั้น ก็ที่ใช่ๆแน่ๆนะคะ บางคนนะคะยังไม่รู้นะคะ ว่าไปยังไงเนาะก็ให้เรามาตรงโซนกระต่ายนะคะ ให้ขอดูซูมซ้ำก่อน โอเคค่ะเราพี่ ให้เรานะคะไปหลังหอคอยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ เราจะไม่ได้ตัดต่ออะไรค่ะ อะไรนะคะ ก็ พอเข้าไปในนี้นะคะ มันก็จะวาร์ปลงมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือที่ลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนยกเว้นเราเนี่ย ก็พอเราปีนบันไดขึ้นไปมันก็จะโผล่ไปตรงเนี่ยไอตรงพุ่มไม้หลังหอคอยไอหลังหอคอยตรงนี้ค่ะเนี่ย หลังหอคอยสูงๆอันนี้นะคะ ก็ถ้าใครไม่ได้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะ เป็นหลังพุ่มไม้ตรงนี้นะคะ พอลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีที่เล่นบอลนะคะ ลูกบอลขยับได้นะ ขยับได้ปะ โอเคค่ะ ลูกบอลขยับไม่ได้นะคะ เดินทะลุค่ะ แล้วก็มีเป็นตรงนี้นะคะ เป็นที่แบบเล่นตุ๊กตานะ ส่วนตรงนี้เป็นทีวีนะคะ เราจะพาทัวร์ตรงนี้นะ แบบ ที่ที่ไม่มีคนรู้ยกเว้นเรา ก็คือให้เราปีนมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีที่รับที่ยังไม่มีใครเคยรู้นะคะ แล้วก็ชั้นบนตรงนี้มีที่นั่งด้วยค่ะ ถ้าเราจะปีนขึ้นไปนะคะ ก็ปีนขึ้นไปบน บันไดสีชมพูตรงนี้นะคะ ย้ำนะคะพุ่มไม้หลังหอคอยตรงนี้นะคะ ย้ำนะคะพุ่มไม้หลังหอคอยตรงนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เราแค่มาแนะนำที่ลับเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย